ราคาคงมัน ดูง่าย ให้อย่างไรความสุภาพ
<laughs> ของเบียร์นะไม่ใช่พี่นัทนะ
อ๋อ
เออหลับไปเลยหลับไปเลยหลับไปเลย เบียร์มึงก็แกล้งเขาเนาะน้องเบียร์เนาะ โอ้ย FC บาปนั้นจะคืนสนองท่านโอ้ยโอ้เดี๋ยวนี้ใส่ด็อกเอ้ยไอ้
อืม
ใส่หูได้เนี่ย ไปซื้อหูมาจากไหน
ทำไม ในเอ็กโปเลย
โอ้ยที่ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยแหละบอก
หล่อไหม เนี่ย35 บาทหมดดิ
เหรอ
สองคู่70 บาท
เหรอ
แพงหน่อยเลย
เหรอ
กรุงเทพอันละ10 บาท
ใส่เพื่อ
กัน
การคนถาม <laughs> หรือการหมาถาม
เพื่อกันเพื่อความใส่เพื่อความเท่
อ๋อโอเค เฮ้ยเทตาย
โอเค มอเตอร์ไซค์โดนอะไรไหม
เออ
วันนี้จัดคอนเสิร์ตได้สั่งต้องใส่ตุ้มหูด้วย
อ๋อวันนี้จะกลับไปจัดคอนเสิร์ต
อืม
โอ้ยโอ้ยเด็กหิวข้าวเอ้ย FC เอ้ย ลูกค่อยเลยหิวข้าว
นอนนะนอนนอน
ฮะ
นอนแล้วมันเล่น
มันเล่นอยู่เนี่ย
เหรอ
ถึงแล้วลูกถึงแล้วถึงแล้ว
พี่จะแวะร้านต้นไม้ไหมเนี่ย
ไม่แวะละไปเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวร้านเล็กปิดิ
ไอต ม
ว่าติมเนี่ย
นี่
ว่าจะพาพี่นกเข้าไปกินทเวนเส้นเนาะ ติมเนาะ
ไม่ อยากสิ่งยันตู้ความ ตีม อืม
อะไรอ่ะ อ๋อพี่นัทได้6,000โอ้ เก่งไหม มา channel 6,000นัดปล่อยก่อนไง ไม่มืดเราไม่กลับ
อืม
มันมีแอบปล่อยก่อนพวกเราด้วย
อืมใช่
เขาบอกเขาแอบปล่อยก่อนพวกเรา
อ๋อ
ใครแอบปล่อยก่อน <laughs> ปล่อยที่หลังคนอื่นเลย ปล่อยตรงไหนอันนี้ที่แอบปล่อยในส้วมเนี่ย
เหลือ9:09
9 นาที นี่ก็ 9:09 ไปเอาเลย
เบียร์เอาเลขสวย
โกกิเป็นไงลูก หิวข้าว โอ้ย ไม่มีใครเล่นสงสัยจะดื้อฝ่าเก่าแน่ๆเลยเนาะ นะแทะนู่นแทะนี่
โอเคโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
2 นาที
ก็วันนี้พี่นกก็
พี่นกก็
ตอบคอมเมนต์นะ
ตอบคอมเมนต์แทบไม่ทัน
รับค่าคอมเมนต์เลย
รับค่าคอมเมนต์ เหนื่อยไหมพี่นกวันเนี้ย
เฮ้ย
เหนื่อย มันเหนื่อยตรงไหนแล้วมันมานั่งรถเฉยๆเนี่ย
รอบหน้ามาน้ำมาให้
มาอีกปะ มาอีกไหม มา
เหนื่อยเดียว
อ๋อเหนื่อยกับโทรศัพท์ที่ต้อง
โอ
อ๋อตอบคอมเมนต์อ๋อ
้ ตอบคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์
เออเหนื่อยภูมิใจไหม กลับไปเปิดให้แม่ดูเลยนะไม่ต้องไม่เปิดนะอันเนี้ยเปิดดูเลยเนอะ เข้าใจปะ เฮ้ยอันนี้มันคลิปพี่นัทหรือคลิปเจ้าเนี่ย
เอาโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่การ รับชมนะครับแกล้งพระเอก โดนเทือครับสวัสดีครับ
ครับ